ที่เขาคุยกับคุณ เพราะเขารักเขาชอบคุณจริงๆ หรือว่าเขาแค่เหงา ก่อนฟังคำทำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่อยากรู้พลังงานความคิดความรู้สึกของเขาว่ารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่ รักจริงๆ ชอบจริงๆ หรือแค่เหงาก็เลยมาคุยกับคุณ เดี๋ยวสับสดๆไปพร้อมๆกันสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอ ถ้าข้อความมาขอจองคิวก่อนได้เลยนะอะขอดูพลังงานหน่อยค่ะ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไร อยากจะสื่อสารอะไร กับความสัมพันธ์นี้นะกับความรู้สึกของเขาคนนั้นของใครคนหนึ่งที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ตอนนี้ อืม ดูจากพลังงานต้องบอกเลยนะคะ ว่าความรู้สึกของเขานะคะ มันไม่ใช่แค่เหงานะ มันไม่ใช่เหงาค่ะ มันไม่ใช่แค่เหงา เพราะดูจากพลังงานต้องบอกเลยคุณมาเติมเต็มอีกครึ่งในใจนะ มาเติมความรู้สึกเบิกบาน มาเติมพลังบวก มาเติมพลังงานดีๆให้กับเขา ทุกครั้งที่คุณกับเขาได้คุยกัน ทุกครั้งที่เขาได้คุยกับคุณ มันทำให้โลกของเขามันสว่างสดใสมากขึ้น โลกของเขามันเบิกบานมากขึ้น สีสันในชีวิตของเขามันมากขึ้นนะคะ เขาน่าจะมีความรู้สึกหลงรัก หลงไหล คลั่งไคล้ และชื่นชอบในตัวคุณ การที่เขาคุยกับคุณ มันไม่ใช่แค่ความเหงา แต่มันคือความรู้สึกดีๆ รู้สึกพิเศษ หรือเป็นไปได้ว่าเขาน่าจะชอบตัวของตัวเขาเอง เวลาที่ได้อยู่กับคุณนะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะ ว่าไพ่อยากจะสื่อสาร อยากจะบอกอะไรกับคุณกับความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือความรู้สึกของเขา โอ้ดูจากพลังงานต้องบอกเลยค่ะ ว่าสิ่งที่การการที่เขาสื่อสารกับคุณ การที่เขาคุยกับคุณนะ นี่คือการ confirm เลยว่ามันไม่ใช่แค่ความเหงาค่ะ มันไม่ใช่ความเหงาเลย มันคือความรู้สึกดีๆ มันคือความรู้สึกพิเศษ มันคือความรักความชอบนะ ความรู้สึกพิเศษแน่นอนนะ เพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าการที่ได้คุยกับคุณมันทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตของเขาดีขึ้น ชีวิตของเขา happy มีความสุข มีความสดใส ร่าเริง รุ่งโรจน์รุ่งเรืองนะ แล้วก็มีความได้รับพลังงานบวกดีๆอ่ะนะ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เขาคุยกับคุณเนี่ยหนึ่งคือโอเคเขาอาจจะเหงาบ้างนะ แต่ยิ่งคุยกับคุณมันยิ่งรู้สึกดีนะ มันไม่ใช่แค่ความเหงาด้วยเขาดูจะมีความรู้สึกชื่นชอบชื่นชม และก็รักคุณด้วยอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งใบค่ะ อืม ดูจากพลังงานต้องบอกว่าเอ่อความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะ มันคือความรู้สึกดีๆแล้วแหละ มันคือความรู้สึกดีๆ เขาหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้กับคุณแล้วนะ เออ เขาเริ่มรู้สึกดีกับคุณแล้ว ไม่ใช่ความเหงาค่ะ นะ คุณอย่ากังวลมากไป นี่อาจจะเป็นความกังวลของคุณเองนะ